การ get ready with me นะคะ พร้อมกับอัปเดตชีวิตช่วงนี้ไปด้วยแอบ spoil พยายามจะทำหลายรอบแล้วในการทำคลิปข้อเสียพยาบาล เพราะว่าขึ้นวอร์ดไม่มีเวลาไป เอาจริงๆเรียนพยาบาลเครียดนะคุณแม่ดูสิ ถ้าเราเรียนหรือว่าทำงานจนเหนื่อย แล้วเรา ก็ยังจมปลักอยู่ที่เดิม อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆ มันอาจจะทำให้เราหมดไฟได้นั่นเอง ก็เลย ปึ้ง สวัสดีค่ะทุกคน eungaoy นะคะ และนี่ก็คือ eungaoy Channel ค่ะ ก็ไม่เจอกันนานมากๆเลยนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตชีวิตกันหน่อย เห็นใส่ชุดนี้ใช่ไหม ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังขึ้นฝึก จริงๆ ปี 3 ก็ขึ้นฝึกมาตลอดนั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย จริงๆก็จะเป็นการ get ready with me นะคะ พร้อมกับอัปเดตชีวิตช่วงนี้ไปด้วย เดี๋ยวจะมีแนะนำพวกเครื่องสำอางสกินแคร์ของใช้นิดนึง เพราะว่าส่วนตัวใช้แล้วดีมาก no spon 100% อย่างแรกเลยเราก็ต้องมาลงกันแดดนะคะ เป็นของ Planoly ก็ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ จะบอกว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าทำงานกลุ่ม ทำงานเดี่ยว ทำงานอาสานะคะ ทำทุกอย่างที่ว่าทำได้เลย แต่ถึงจะทำงานเหนื่อยงานหนักแค่ไหนนะคะทุกคน เราก็ต้องพยายามดูแลตัวเองให้ไม่โทรม อันนี้คือพยายามมากแล้วให้ไม่โทรมได้แค่นี้แหละ พอกันแดดเสร็จนะคะ ก็จะลงเป็นรองพื้นของชามิสค่ะ ทุกคนคิดว่าการ เรียนการเป็นนักศึกษามันเหนื่อยไหม สำหรับเอยคิดว่ามันก็แอบเหนื่อย ไม่รู้ว่า นักศึกษาคณะอื่น มหาลัยอื่น เขาฝึกงานอะเขาเป็นยังไง เขาต้องทำให้สำเร็จเลยไหม หรือว่า เขาแค่ ทำเพื่อเก็บประสบการณ์ ทุกคนเข้าใจที่พูดปะงงปะ แต่ว่าของเอยอะทำเพื่อเก็บประสบการณ์แล้วก็ทำให้ดีทำให้สำเร็จในทุกๆอย่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราฝึกงานแล้วก็ทำจริงกับชีวิตคน ซึ่งจริงๆมันก็กดดันแล้วก็เครียดมากนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องพยายามไม่เครียด ไม่งั้นเราคงจะอกแตกตุยเพราะเราต้องเครียดทุกวัน จริงๆวันนี้ที่ใส่ชุดพยาบาลก็ไม่ได้ไปขึ้นวอร์ดหรือว่าเก็บเคสนะคะทุกคน แต่ว่าเรามี conference ก็คือการประชุมนั่นเอง เป็นประชุมเกี่ยวกับจริยธรรม แล้วก็เกี่ยวกับเคสที่เราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นอะไรขนาดไหน ถ้าทุกคนไม่ชอบดูการแต่งหน้า ทุกคนเลื่อนไปท้ายคลิปได้เลย จะเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเอ๋ยเอง ที่สำคัญเลยก็คือแอบ spoil พยายามจะทำหลายรอบแล้วในการทำคลิปข้อเสียพยาบาล ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนี้อัดมาได้ประมาณ 5 รอบแล้ว มันอัดไม่เคยสำเร็จสักครั้งเลย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราไม่สามารถดำเนินการสิ่งนี้ได้อยู่ มันอาจจะเป็นอันตรายกับตัวเราหรือเปล่าในการอัดคลิปข้อเสียของพยาบาลนะคะ แต่ใช่ว่าจะไม่พยายามอัดนะทุกคน พยายามอยู่ตลอดในทุกๆเดือน แล้วเหมือนเอยเคยทำคลิปค่าใช้จ่ายที่แบบเราเรียนพยาบาลใช่ไหม ก็มีคน request มาว่าอยากได้คลิปเกี่ยวกับวันหนึ่งเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่ คือจะบอกว่าช่วงนี้ใช้เงินต่อวันประมาณ 200อะ200 บวกลบ ส่วนมากบวกไม่ค่อยลบ เพราะว่าขึ้นวอร์ดไม่มีเวลาไปเอาข้าวนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อข้าวกินทั้ง3มื้อเลยเช้าเที่ยงเย็น แล้วก็มีออกชุมชนด้วย ตอนออกชุมชนพยายามที่จะถ่าย vlog อัปเดตชีวิตแล้วทุกคน แต่ว่า มันทำอยู่ตลอดเวลาเลยอะแล้วก็ต้องรีบไปรีบกลับอะไรแบบนี้ โอ้ยเขียนคิ้วเบี้ยว แล้วคิ้วสีแดงอะหยิบผิดแท่งอีกแล้วต้องหยิบคิ้วสีแดงมาเขียนทำไม แล้วทุกคนช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง มีใครรอติดตามคลิปใน YouTube อยู่ไหมนะ ถ้าเกิดว่ามีคนที่รออยู่ก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะทุกคน เอาจริงๆก็ช่วงขึ้นตึกกับพยายามอัดคลิปแล้ว แต่ว่าช่วงเวลาชีวิตมันน้อยอะแบบ story มันมีนิดเดียวก็คือตื่น พอตื่นเดินไปขึ้นวอร์ดถึงวอร์ดแล้วก็ไม่สามารถถ่ายอะไรได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นกฎของโรงพยาบาลก็ได้ แล้วก็เป็นกฎของสถาบันแล้วก็วิชาชีพนะคะ ว่าไม่ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอขณะทำงาน แล้วก็ขณะอยู่บนแหล่งฝึก ก็คือจริงๆแค่หน้าป้ายวอร์ดอะก็ไม่ควร ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งคลิปมีอยู่แค่ว่าโอเค ตื่นหายไป กลับลงมาอาบน้ำนั่งเขียนแผนอยู่อย่างนั้น แล้วก็นอนดึกดื่น ถึงชีวิตเราจะยุ่งนะคะ แต่ว่าถ้ามีวันหยุดเนี่ยเหมือนเมื่อวานก่อน เมื่อวาน2วันก่อนที่มีวันหยุดอะก็จะพยายามออกไปใช้ชีวิตทุกคนแบบว่าออกไปเที่ยวหอศิลป์บ้างอะไรบ้างเพราะรู้สึกว่าถ้าเราเรียนหรือว่าทำงานจนเหนื่อยแล้วเราก็ยังจมปลักอยู่ที่เดิม อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆมันอาจจะทำให้เราหมดไฟได้นั่นเอง ก็เลยออกไปใช้ชีวิตนะคะอ๋อลืมบอกเลยเมื่อกี้ ใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Super Mom นี่แล้วก็ใช้เป็น palette ตาของ ODBO ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมาทา blush on เป็นของ Chamis จริงๆชอบมากแบบว่าใช้จนฝาหลุดแล้วเกือบจะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาดัดขนตากันค่ะ ดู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 นี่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 หนาวอ่ะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวทาลิปสติกกันค่ะ ใช้เป็นของ for you too คือรู้สึกว่าสีไม่ค่อยติดทนนะทุกคนแต่ว่าสีน่ารักมากดูดิ อันนี้คือทาแล้วเหมือนแบบเป็นสีปากจริงรองพื้นปากอะไรแบบนี้ นี่นี่นี่มาละ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเก็บรวบผมกันนะคะทุกคนเป็นพยาบาลเนี่ยต้องเรียบร้อยต้องเก็บไม่ให้เหลือไรผมแม้แต่เส้นเดียวก็คือเก็บหน้าม้าจนหัวเปิ่งเลยหัวล้านไปแล้ว เอาจริงเรียนพยาบาลเครียดนะคุณแม่ดูสิหัวล้านแล้วเนี่ยมันล้านจริงๆทุกคน ไม่ใช่แค่ หลอกๆอะ นี่แล้วก็จะมีติดเน็ตใส่หมวกด้วยแต่ก่อนจะติดเน็ตเดี๋ยวต้องติดกิ๊บเก็บหน้าม้าก่อน องค์แม่ประทับร่างละ ไหน กิ๊บหายไปไหน โอเคนี่เรียบร้อยเรียบร้อย โอเคแล้วล่ะ จูนว่าขาดอะไรไหม ไม่น้องจะแต่งออกมาแล้วไม่สวยเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเรียนแล้วก็ตอนใช้ชีวิต เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็ไปแต่ขอกินอะโวคาโดให้หมดก่อน อันนี้คือมื้อเช้าปะเวอร์ปะ healthy รอเล่น ไหนอันนี้เป็น YouTube ช่องเอ๋ยนะคะทุกคนบอกความรู้สึกหลังจบบอร์ดที่หนึ่ง
ไม่ออก
ดีใจมากค่ะ
ไม่ออกยูทูบแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพักกลางวันนะคะแล้วเจอกัน พักเย็น บาย เรนข้าวเย็นวันนี้นะคะทุกคน แอมเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรสู้พรุ่งนี้ ชิลหนึ่งวันว่างั้นก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นการขึ้นฝึกทักษะเฉยๆนะคะยังไม่ได้เป็นขึ้นตึกจริงแต่ว่าตอนเย็นเดี๋ยวมีไปเก็บเคสอีก ว้ายหก สำหรับวันนี้ที่พาทุกคนติดตามชีวิตเอยมา แล้วก็อัปเดตเรื่องราวต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะมากหรือน้อยยังไงก็ตามแต่ว่าตอนนี้คือเหนื่อยมากนะคะทุกคน แต่ว่าก็จะพยายาม ฮึดสู้ต่อไป เพราะว่าอีกแค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเนี่ย ก็เดี๋ยวเรียนจบแล้ว คือตอนนี้ใจไม่ได้อยากอยู่ที่การเรียนจบนะ แต่ใจอยากอยู่ที่การเกษียณเลย เพราะว่าเหนื่อยมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราแค่ทำทุกวันให้มันเต็มที่แล้วก็ดีที่สุด แค่ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆในการดำเนินชีวิตต่อไป <laughs> ล้อเล่น ไม่เป็นไรหรอกก็แค่เหนื่อย เดี๋ยวพักเดี๋ยวก็หาย แต่ว่าดีกว่าแบบไม่ได้ทำอะไรเลย feel นั้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาทุกคนไปก่อน หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องราวในชีวิตเอย1วันเต็มๆ บ๊ายบายค่ะ